สวัสดีค่ะ วันนี้นัทมีท่ามานำเสนอนะคะ ชื่อว่าท่า scissors Crunch นะคะ ก็เป็นการนำเอาท่า Crunch กับท่า scissors kick มาผสมผสานกันนั่นเอง วิธีทำก็คือนอนลงไปนะคะ แล้วก็ crunch ตัวขึ้นมาพร้อมกับยกขาหนึ่งข้างขึ้น ทำสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ ตอนทำเราต้องเกร็งหน้าท้องมากๆเลยนะคะ เราจะใช้หน้าท้องเป็นตัวที่ดึงตัวเราขึ้นค่ะ พอขึ้นมาแล้วเราจะค้างไว้นิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งรีบลง และส่วนตอนลงเราก็ต้องค่อยๆลงค่ะ เกร็งหน้าท้องเรื่อยๆจนหลังติดพื้น สำหรับการหายใจเราก็ขึ้นเราหายใจออกนะคะ ลงเราหายใจเข้า ท่านี้เราจะทำทั้งหมด 7-10 ครั้ง 3 เซตนะคะ ซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้งค่ะ หรือถ้าจะนับง่ายๆก็คือ 14-20 ครั้งต่อ 1 เซตค่ะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Train Hard Look Hot สวัสดีค่ะ